สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับและวันนี้ผมจะมาพูดถึงระบบสู่อิสรภาพนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าเทคนิคนั้นคืออะไรนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาคลิปก็อยากให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะ NoxPlayer สุดยอดโปรแกรมจำลอง Android สำหรับเล่นเกมมือถือบน PC สามารถเล่นเกมมือถือสุดฮิตอย่าง ROV Free Fire และยังสามารถเล่น NIKKE แบบแนวนอน 180 องศา ช่วยให้คุณจัดการ Rapture ที่เข้ามาอย่างทันท่วงที เพียงแค่ใช้การตั้งค่าไม่กี่คลิก รองรับการใช้แป้นพิมพ์ เมาส์ และ gamepad อิสระในการตั้งค่าสูง น็อกคู่ต่อสู้ของคุณด้วย NoxPlayer ดาวน์โหลดเลย ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center ไม่ว่าจะเป็นเกม NIKKE ฮงไก เกนชิน ROV นีโนะคุนิหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือ มีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า 1 ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง YADA Game Center โอเคเพื่อนๆก็สิ่งที่ผมจะมาแนะนำเทคนิคนะมาเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆมากเลยแต่ว่า บอกไว้เผื่อบางคน จะได้เอาไปประยุกต์ใช้นะก็อาจจะทำให้เพื่อนๆสามารถ ได้น้อง กิลตี้ซินแล้วก็ควินซี่ได้เร็วกว่าคนอื่นเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยแล้วก็ประหยัดเพชรไปได้นิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือการ reset quest เมื่อเราถึง checkpoint นะโดยที่ checkpoint คืออะไรให้เพื่อนๆดูที่ ด้านล่างเนี่ยนะ เพื่อนๆจะเห็นกำลังปรับปรุงพฤติกรรมถูกต้องไหมซึ่งมันจะมีแต้มอยู่ที่180 360 1080 2160และอันสุดท้ายคือ 3600ตรงเนี้ยคือ checkpoint หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แต้มเพื่อนๆถึง checkpoint แล้วเพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยน เป้าหมายของน้องๆได้ เปลี่ยนเป้าหมายของน้องๆได้นะก็คือเราอ่ะจะไม่เสียแต้มตรงนี้คุณดูนะสมมุติว่าผมคลิกตรงเปลี่ยนเป้าหมายปรับปรุงพฤติกรรมใช่ไหมคลิกไปเสร็จปุ๊บเขาจะบอกว่า แต้มภารกิจของคุณจะถูก reset จะเปลี่ยนเป้าหมายหรือไม่ แต้มภารกิจเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับผมเพียงแต่ว่ามันจะ reset ถึง checkpoint คุณจำเลขดีๆนะ180 360 1080แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคุณดูดีๆนะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าแต้มผมมี360แล้วผมกดรับ quest ตรงนี้นะเดี๋ยวผมลองกดรับ quest นะครับกดรับ quest ตรงนี้ไป quest หนึ่งนะปั๊บ ผมเป็น370ใช่ไหมเพื่อนๆเห็นแล้วนะแต่ checkpoint ผมคือ360ผมทำการรี ยืนยัน เราจะได้มาเลือกตัวละครใหม่ถูกต้องไหมครับซึ่งสมมุติว่าผมไปเลือกน้องซินแล้วกันสมมุติผมไปเลือกน้องซิน ปั๊บ คุณดูนะ เมื่อกี้ผมทำ quest ไป 1/6 ถูกต้องไหมแต่ถ้าเรามาทำน้องซิน เราจะได้ทำ quest ใหม่หมดเลยคือ 0/6 0/6 แล้วผมไม่เคยทำน้องซินมาก่อนเลยนะผมไม่เคยทำน้องซินมาก่อนเลยนะครับ แต่ถ้าผมกลับไปที่น้องกิลตี้เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมว่าน้องกิลตี้เนี่ยเขาเขียนว่าวันเนี้ยเราทำ quest ไปแล้ว 1/6 เมื่อกี้ที่ผมรับ quest ไป1 quest ก็คือแต้ม10นะทีนี้เราไปดูว่าแต้มมัน reset ไปเหมือนกับที่ผมบอกไหมก็คือ checkpoint เห็นไหมว่าเราปรับปรุงพฤติกรรมน้องไป2ครั้งแล้ว อันนี้คือแต้ม checkpoint ผมเหลือแต้มแค่360และทำ quest ได้แค่อีก5ครั้งเพราะทำไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ผม reset quest ตรงเนี้ยจะ reset ฟรีฟรีนะเพราะฉะนั้น อันนี้เพื่อนๆต้องคิดตามนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่านะอันนี้ผมสมมุตินะ quest อะมันทำได้ 3/6 ถูกต้องไหมแบบเราไม่รีสมมุติเราไม่รี quest อะเราไม่รี quest ตรงเนี้ยเราจะต้องจ่าย50ถูกต้องไหมถ้าสมมุติเพื่อนๆทำ quest ไป 3/6 เสร็จปุ๊บเพื่อนๆถึง360เพื่อนๆถึง360อันนี้คิดตามนะ เพื่อนๆกดออกครั้งหนึ่ง กดออกครั้งหนึ่งเราถึงแต้ม360นะหมายความว่าเรากดออกครั้งหนึ่งอ่ะเราสามารถรีตรงเนี้ยฟรีได้1ครั้งโดยที่เพื่อนๆ save เพชรได้150 quest มันจะกลับมาใหม่หมดเลย3 quest ตามทันไหม ถ้าเป็น 3/6 นะแล้วแต้มถึง360แล้วเพื่อนๆอยากจะรีฟรี e-sport อ่ะ หรือเป็น370แล้วเรารีที1ครั้งหนึ่งก็ได้ตรงเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะมามี3 quest 60 quest มันจะแต้ม60เพื่อนๆทำไปแล้วใช่ไหมก็อาจจะรีทิ้งไปก็ได้เสร็จแล้วก็กด3 quest ก็ หายไป10แต่ว่าได้คืน60โดยที่ไม่เสียเพชร150ตามทันไหม ไม่งงใช่ไหม ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เราสามารถ save เพชรได้ค่อนข้างที่จะ พอสมควรเลยนะพอสมควรเลยนะครับก็ save ไปแบบ เนี่ยทุกๆครั้งอ่ะถ้าสมมุติว่าดวงดีนะแบบ 1080 เราขึ้นมาแบบทำ 3/6 ใช่ไหมเราก็กดออก1ทีแล้วให้เกมอ่ะมา reset เพชรให้เราฟรีนะ150เพชรเราก็ประหยัดไปนะก็ไปเปิดกาชาหรือทำอะไรก็ได้นะถ้าใครซีเรียสนะครับโอเคนะก็ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะ1จำเลข checkpoint ดีๆนะครับ2ก็คือเวลาเราเปลี่ยนเป้าหมายเสร็จปุ๊บ เราจะถูก reset มาตรงเลข checkpoint ล่าสุดเสมอนะล่าสุดเสมอมีแต้มเท่าไหร่ลบทิ้งหมดเลยนะครับมีแต้มเท่าไหร่ลบทิ้งหมดเลย3ก็คือถ้าสมมุติว่าอันนี้บอกเพิ่มเติมนะถ้าสมมุติว่าเราทำ quest ไป 6/6 แล้วถึงแต้ม360เนี่ยคุณสามารถไปเปลี่ยนเป้าหมายได้เว้ยเช่นคุณทำ 6/6 ไปแล้วนะแล้วคุณก็เปลี่ยนเป้าหมาย สมมุติว่าคุณรักไก่ใช้คำว่าคุณรักไก่แล้วกันเพราะว่า quest อ่ะมัน เขาเรียกว่า quest อ่ะมันทำต่อกันได้เห็นไหมไอเนี่ยคือ0/6ไอนี่ก็0/6หมายความว่าคุณอ่ะมาเก็บ quest ฟรีได้ อีก6 quest ต่อวันหมายความว่าวันนั้นอ่ะถ้าสมมุติว่า quest สุดท้ายของกิลตี้อ่ะมันเป็น360พอดีคุณก็มาเก็บ quest ซินอีก6 quest แล้วก็เล่นให้ถึง180อย่างเงี้ยเห็นไหมว่าซินอ่ะ0/6คุณก็มาเล่น quest ซิน ถ้าคุณโชคดีหน่อยก็เล่น2วันได้180ละแล้วคุณก็ค่อยย้อนกลับไปกิลตี้ พอ get ไหมเพียงแต่ว่าเราอ่ะทำ quest ฟรีได้6ครั้งเหมือนวันเนี้ยเราทำ quest ได้12ครั้ง ย้ำอีกทีหนึ่งนะ ถ้าคุณโชคดี6/6ตอน360หรือ180พอดีคุณย้ายได้เลยแล้วก็มาทำตรงเนี้ยอีก6 quest โอเคประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะ โอเคครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับระบบ สู่อิสรภาพนะก็หวังว่าจะช่วยเหลือเพื่อนๆได้นะครับผมแต่ส่วนตัวถ้าใครไม่ซีเรียสแล้วก็ไม่เร่งรีบมากแล้วก็บวกกับไม่ใช่สายรีเพชรรี quest แล้วเนี่ยผมมองว่าก็รู้ไว้เฉยๆก็ได้นะก็ประดับความรู้ไปนะครับและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ